สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP กลับมาพบกันในค่ำคืนนี้ของวันอังคารนะครับเข้าใจว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการหยุดยาวอย่างต่อเนื่องหลายคนก็น่าจะได้เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือได้อยู่กับครอบครัวมีเวลาพักผ่อนมีเวลาได้ชาร์จแบตนะครับพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ภาวะหมวดปกติหมวดของการทำงานก็เตรียมไปต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไปนะครับสำหรับในชลบุรีที่ผมกำลังนั่งคุยอยู่ตอนนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนฝนนั่นเริ่มจะมานะครับฟ้าแลบฟ้าร้องดังนั้นขออภัยนะครับที่อาจจะมีเสียงฟ้าเปรี้ยงๆเนี่ยหลุดเข้ามาในคลิปบ้างนะฮะตอนแรกผมก็คิดว่าจะรอให้มันหยุดก่อนแต่ผมก็นั่งรออยู่เกือบๆชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังคงร้องยังคงเปรี้ยงปร้างอยู่แบบนี้ก็เลยเลยตามเลยนะครับไม่ว่ากันเนาะสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในค่ำคืนนี้จะขอพูดถึง3นักแข่งนะครับที่พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จในฤดูกาลนี้กับ2สนามที่ผ่านมาเนี่ยว่าฟอร์มการขับที่ร้อนแรงนะครับลบคำสบประมาทลบข้อนินทาต่างๆที่มันเกิดขึ้นต้องยอมรับนะครับว่า3คนนี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีข้อค่อนแคะข้อนินทากันมาบ้างว่าเอ๊ะทำไม พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มเก่งในอดีตของตัวเองเนี่ยเอามาใช้ได้เมื่อขึ้นสู่รุ่นใหญ่นะแล้วก็มีการพูดถึงว่าสมควรที่จะอยู่ใน MotoGP ต่อไปหรือเปล่าอนาคตวันข้างหน้าจะต้องได้หลีกทางให้กับคนนั้นคนนี้เข้ามาแทนไหมแต่2สนามนะครับโดยเฉพาะสนามล่าสุดเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเราก็ได้เห็นฟอร์มอันสุดยอดของทั้ง3คนนี้เดี๋ยวผมจะไล่เลียงไปทีละคนแล้วกันนะครับขอเริ่มต้นที่ฝั่งของทาง Honda ก่อนนะครับ ทากากินะครับนาคากามินักบิดหมายเลข30นะฮะของ LCR Honda นี่ก็เป็นนักบิดหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นเรียกว่าหนึ่งเดียวของเอเชียเลยล่ะที่มีโอกาสได้โลดแล่นในเวทีพรีเมียร์คลาส MotoGP รุ่นใหญ่สุดนะฮะนาคากามิก็ต้องต่อสู้กับเขาเรียกว่าจะเป็นข้อค่อนแคะจาก FC MotoGP ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกแหละที่ผมเห็นนะฮะโดยเฉพาะฝรั่งนี่ค่อนข้างที่จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าฟอร์มแบบนี้เนี่ยสมควรที่จะหลีกทางให้คนนั้นคนนี้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ตรงนี้เพราะว่าเส้นสายของทาง SRC ของทาง Honda นี่ผลักดันขึ้นมาเป็นไม้ประดับไว้เฉยๆไหมอะไรอย่างนี้ฮะผลงานของนาคากามิมันก็ชวนให้เราคิดจริงๆนะครับถ้าเกิดเราจะไปย้อนดูในปีที่ผ่านมาคือต้องบอกว่านาคากามิเนี่ยเป็นคนเดียวนะครับใน Honda ทั้งหมด4คนทั้งทีมหลักและทีมรองเนี่ยที่ไม่ได้ใช้รถสเปคในปีนั้นๆสเปคล่าสุดนะอย่างปีที่แล้วเนี่ยคนอื่น3คนคือทั้ง ฮอร์เก้โรเลนโซทั้งมาร์คมาร์เกสทั้งคาร์ลคาสโรได้ใช้ RC23V เวอร์ชัน2019 แต่นาคากามิก็ได้ใช้ 2018 มาในปีนี้เหมือนกันนะครับมาในปีนี้ก็ยังคงได้ใช้รถสเปคเก่าในปีที่แล้ว ส่วนสเปค 2020 ก็กลายเป็น 3 คน นั่นแหละมาย้อนดูฟอร์มเนี่ยเราจะได้เห็นว่าด้วยความเขาเรียกว่าถ้าตัดมาร์คมาร์เกสออกไปเนี่ย Honda เนี่ยก็จะเหลือคาร์ลคาสโรที่ฟอร์มดี ถูกไหมฮะฟอร์มดีถึงขั้นว่าเคยชนะด้วยซ้ำฟอร์มดีถึงขั้นว่าเคยขึ้นโพเดียมก็บ่อยแม้ว่าจะกลิ้งบ่อยเหมือนกันนะครับพี่หนวดของเราเนี่ยแต่ถ้าเรายกไปเทียบกันระหว่างคาสโรกับนาคากามิแน่นอนว่า นาคากามิก็จะเป็นเงาของคาสโรนะจะไม่แทบจะไม่ได้ถูกพูดถึงอะไรมากมายเลยนะครับผมจำได้ว่าสิ่งที่นาคากามิเนี่ย ถูกสื่อสนอกสนใจนะครับพวกเราก็ฉุดความสนใจขึ้นมาได้เนี่ยผมมองว่ามันมีอยู่เหตุการณ์เดียวในปีที่แล้วก็คือการที่เขาเนี่ย มีโอกาสได้ test รถนะครับโดยเป็นครั้งแรกที่เขาเอารถเวอร์ชัน 2019 ก็คือเวอร์ชันล่าสุดในปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นนะฮะมาลอง test แล้วเวลามันออกมาดีแล้วออกมาดีกว่าคาร์ลคาสโรด้วย ในขณะที่ก่อนหน้านั้นคาสโรเนี่ยบ่นนะครับว่า RC213V ในปี 2019 เนี่ยมันขับยากเหลือเกินนะแม้กระทั่งโรเรนโซเนี่ยก็เอาไม่อยู่เอาไม่ไหวนะครับแล้วก็ฟอร์มดิ่งฟอร์ม ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่ตามที่เราเห็นมาแต่พอครั้งแรกที่นาคากามิได้ไปลองเอาไป test แค่ไม่กี่รอบเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนจะ match กันดีเหลือเกินนั่นแหละมันเลยตอนนั้นนะรู้สึกว่าเราก็เคยคุยกันนะครับว่า หรือว่านาคากามิเนี่ยจะไปได้ดีกับรถปี 2019 ปีหน้าหมายถึงว่าปีนี้ในตอนนั้นที่เราคุยกันเนี่ยฟอร์มจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเราก็มีการหยิบยกประเด็นนี้กันขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นว่าพอขึ้นมาในฤดูกาลนี้เนี่ยกลายเป็นอะไรอะไรมันเหมือนมันจะฉุดให้เขาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาการที่มาร์คมาร์เกสไม่ได้ลง นะฮะแล้วก็การที่ คู่หู teammate ที่จะต้องเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยกินเส้นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่อย่างคาร์ลคาสโรเนี่ยก็บาดเจ็บร่างกายไม่พร้อมแม้ว่าจะลงแข่งได้อยู่แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำฟอร์มได้ดีกว่านาคากามิมีหนำซ้ำเนี่ยนาคากามิก็ยิ่งเป็น race ที่2เนี่ยร้อนแรงมาตั้งแต่ FP1 เลยนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนสามารถที่จะจบอันดับที่4เรียกว่าตามหลังรอสซี่คนที่ขึ้นโพเดียมอันดับ3เนี่ยแค่นิดเดียวจริงๆ เผลอๆเนี่ยเหลือถ้าเหลือประมาณสัก 2-3 รอบเนี่ยอาจจะเสร็จนาคากามิก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับที่เรามองเกมกันไปก็เลยทำให้พิสูจน์ สามารถที่จะลบคำสบประมาทได้ว่าเฮ้ยนักบิดญี่ปุ่นคนนี้ก็สั่งสมประสบการณ์มาเนี่ย ก็ทำได้นะอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้คนต่อไปนะครับก็คือ ฟรานเชสโก บันยาย่า ฟรานเชสโก บันยาญ่านะครับนักบิดหมายเลข 63 ของพราวแม็ก Ducati ผู้ที่ต้องเรียกว่าโอ้โหนะคือมันเป็นความรู้สึกที่ ทั้งรู้สึกว่าภูมิใจนะครับที่นักบิดคนนี้เนี่ยเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้สักทีแล้วก็เป็นความรู้สึกที่น่าสงสารน่าเห็นใจที่ กำลังจะได้ขึ้นโพเดียมครั้งแรกในชีวิตของการแข่ง MotoGP นะเหลืออีกแค่ไม่กี่รอบเนี่ยรถมาพังเอาดื้อๆเลยนะครับควันขึ้นขโมงเลยเนี่ยนั่นแหละทีนี้ถ้าเรากลับไปมองย้อนดูบันยาญ่าเป็นใครมาจากไหนนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นนี่คืออดีตแชมป์โลกโมโตทูโอ้ลีลาการขับเนี่ยโหดดุดันมากในตอนนั้น ก็ ฟอร์มขนาดนี้ทำให้ Ducati พราแม็กเนี่ยตัดสินใจไปคว้าตัวเข้ามาตั้งแต่โมโตทูยังไม่ปิดฤดูกาล หมายมั่นปั้นมือว่านักบิดดาวรุ่งอิตาเลียนคนนี้เนี่ยที่เพิ่งตอนนั้นนะบันยาญ่ายังไม่คว้าแชมป์โมโตทูด้วยซ้ำนะครับทุกคนแมวมองของ Ducati เนี่ยไปจับจ้องไปดึงขึ้นมาเซ็นสัญญากับพราแม็กจับคู่แจ็คมิลเลอร์เลย นั่นแหละโดยคิดว่าเขาน่าจะ ทำผลงานได้ดีรถ Ducati เอาไม่ใช่รถ Ducati ก็ต้องคู่คนอิตาลีทำนองนั้นนะแต่พอขึ้นมาใน การ test ครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามนั้นเพราะว่า รายชื่อหัวแถวที่กดเวลาออกมาได้ดีสุดเนี่ย top 10 top 3 top 4เนี่ยมีรายชื่อของ บันยาญ่าเข้ามา แต่พอแข่งจริงเนี่ยโอ้โหแค่สนามแรกนี่ก็ ฟอร์มนี่ออกทะเลแล้วก็บันยาญ่ากลายเป็นนักแข่งที่ล้มเยอะที่สุดในปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเบิ้ล4สนามหรือว่า5สนามนี่ซ้อนกันเลยทีเดียวนะครับก็ยังโชคดีที่เขาล้มบ่อยล้มเยอะก็จริงแต่เขาไม่ได้เจ็บถึงขั้นที่จะต้องพักต้องผ่าตัดต้องอะไรเลยนั่นก็คือยังคงฟ้ายังคงเห็นใจอยู่ แล้ว พอขึ้นมาในปีนี้ทุกคนก็จะมอง Ducati ว่าแจ็คมิลเลอร์หรือเปล่าที่จะเป็นอนาคตใหม่เพราะว่าแจ็คมิลเลอร์จะได้ขึ้นไปทีมโรงงานแล้วในปีหน้าเนี่ยขึ้นไปขับคู่กับใครยังไม่ทราบได้อย่างเป็นทางการนะครับคู่กับโดวิหรือเปล่ายังไม่มีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะแต่บันยาญ่าก็ยังอยู่ใต้เงาของแจ็คมิลเลอร์อยู่วันยังค่ำด้วยสไตล์การขับที่ เรียกว่ายังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับบทจะพลาดก็พลาดแบบง่ายๆถ้าอย่างนั้นน่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นตามเขาเรียกว่าตามคอมเมนต์ตามคนนั้นคนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงเหลือเกินนะครับกับสิ่งที่บันยาญ่าจะต้องต่อสู้กับความคิดเห็นลบๆพวกนี้นะแต่สนามล่าสุดเราได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยเขากลายเป็นคนที่ดีที่สุดใน Ducati ด้วยซ้ำนะฮะคือแจ็คมิลเลอร์เนี่ยผมมองว่า เหมือนยังขาดขาดเกินเกินอยู่ แจ็คมิลเลอร์โดยเฉพาะในสนามล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะพลาดล้มไปเองเนี่ยแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็ถือว่าเจียนอยู่เจียนไปนะครับเหมือน มันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่บันยาญ่าเนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมาแล้วก็เป็นตะอยู่แล้วสุดท้ายก็ แทบจะไม่เห็นความผิดพลาดเลยนะฮะ สามารถที่จะแซงผ่านแล้วก็ไล่บี้อยู่กับรอสซี่หลายคนนะครับก่อนที่จะอยู่อันดับที่2เนี่ยแม้ว่าจะตามหลังแฟบอยู่ห่างอยู่ไกลก็ตามแต่ผมว่ายังไงก็ยืนโพเดียมแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่มีอาการรถเสียรถพังแบบนี้ ดังนั้นบันยาญ่าบอกหลังเกมนะครับว่ารู้สึกว่าอาจจะเสียใจอาจจะผิดหวังอยู่กับโพเดียมแรกที่กำลังจะได้รับแท้ๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งนี่คือการสตาร์ทแถวหน้าคันที่3เนี่ยครั้งแรกของเขาเลยเนี่ย ก็หลุดลอยไปแต่มันทำให้ส่วนหนึ่งเขากลับมั่นใจขึ้นมาอีกว่า เขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในบรรดา Ducati 4 คันในวันนี้นะครับทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ โชว์ศักยภาพไม่แพ้นักบิดที่อยู่ข้างหน้าเขาในช่วงแรกๆด้วยซ้ำ ดังนั้นเขามั่นใจนะครับว่าเขาเนี่ยจะสามารถเค้นฟอร์มแบบนี้เนี่ยกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่า ยังไม่เสียใจยังไม่ผิดหวังอะไรมากในความผิดหวังนั้นก็ยังคงมีพลังที่เขาได้รับมามีความมั่นอกมั่นใจที่จะก้าวต่อไปใน race ข้างหน้าใช่ไหมครับ ทีนี้คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายฟรังโก โมบิเดลี่ นักบิดหมายเลข 21 ของ Yamaha SRT ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งที่เคยคว้าแชมป์โลก Moto2 มาแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นนักแข่งที่ หลายๆคนคิดว่าได้มาจับ Yamaha ปุ๊บเนี่ยก็น่าจะโชว์ผลงานได้ดีนะ เพราะว่ารถ Yamaha แน่นอนว่าคุณจะขับรถอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งได้มาจับ Yamaha เหมือนจะปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วได้ดีฟอร์มก็น่าจะออกมาดีด้วยแต่มันกลายเป็นว่าโมบิเดลี่เนี่ย อาจจะดูเหมือนว่าอยู่ใต้เงาของแฟบ เพราะว่าควาตาราโร่เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินดังนั้นมันก็เลยอดไม่ได้ที่พวกเราหลายๆคนเนี่ยจะจับ2คนนี้ไปเปรียบเทียบกันนะครับว่า เอ้ยทำไมแฟบมาแป๊บเดียวทำไมแฟบเหนือกว่าเยอะจัง แฟบก็ไม่ได้คว้าแชมป์โมโตทูซะหน่อยทำไม โมบิเดลี่เนี่ยถึงรู้สึกว่า ฟอร์มแต่ละสนามเนี่ยถึงมาดีแค่วันศุกร์วันเสาร์พอตอนแข่งจริงเนี่ยแฟบกวาดเรียบอะไรทำนองนั้นนะฮะอดเปรียบเทียบกันไม่ได้ ผมก็เข้าใจว่าแรงกดดันนี้เนี่ยเขารับมาเต็มๆไม่แพ้บันยาย่าเหมือนกันนะฮะแล้วจังหวะที่โมบิเดลี่มักจะพลาดบ่อยๆที่เราจะเห็นในปีที่แล้วเนี่ยก็อย่างเช่นว่าการที่ไม่ค่อยมีความเด็ดขาดในการแซงสักเท่าไหร่ การขับเข้าโค้งแบบขาดๆเกินๆอยู่แล้วก็โดนแซงง่ายเกินไปอาจจะต้องเรียกว่าทิ้งฟอร์มอันดุดันในโมโตทูไปแบบ เงียบสนิทเลยอะไรทำนองนั้นนะฮะแต่พอมา2สนามนะครับ2สนามที่ผ่านมาเราได้เห็นนะครับว่าแม้เขาจะยังไม่ได้ขึ้นโพเดียมเนี่ยแต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือโมบิเดลี่เนี่ยสามารถที่จะ ขับได้ดุดันกว่า ทุกๆครั้งที่ผ่านมาในหลายๆสนามในปีที่แล้วมีความกล้าได้กล้าเสียมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นจังหวะจะเสียบก็เสียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าบางทีบางครั้งมันก็อาจจะดูเหมือนใกล้จะพลาดหรือว่าอาจจะเกิดขาดเกินอยู่แต่ผมก็ว่า มันเกลี้ยกล่อมมากขึ้นน่ะ มันก็เลยทำให้เขาได้รับโอกาสดีๆตั้งแต่สนามแรกในปีนี้นะครับแล้วก็ลามมาถึงสนามที่แล้ว race ที่2เนี่ยก็จริงๆถ้ารถไม่พังเนี่ยผมว่ามีโอกาสได้บี้กัน ทั้ง3คนนะครับทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์เนี่ยทั้งโมบิเดลี่ทั้งรอสซี่ทั้งบันยาย่าเนี่ยแน่นอนคงได้ลุยกัน <laughs> คงได้ลุยกันมันกว่านี้แน่นอนแต่มันก็โชคร้ายนะครับว่ารถของโมบิเดลี่ก็สุดทางตรงออกมาอาการเดียวกับรถของรอสซี่ในสนามแรกเลยนะครับก็อยู่ๆก็ วูบไปเฉยๆเลยยังไม่รู้สาเหตุในตอนนี้ด้วยซ้ำว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับแต่ผมก็เชื่อนะครับว่าโมบิเดลี่เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆบันยาย่านะคือคงจะไม่มีการเหวี่ยงการวีนการโทษทีมงานอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าตรงนี้มันก็ถือว่า เขามั่นใจยังไงว่าเขาก็ยังมีศักยภาพพอที่จะพาตัวเองเนี่ยขึ้นมาติด top 3 top 4ได้อยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่มี กรณีฉุกเฉินรถพังกระทันหันแบบนี้ใช่ไหมครับนี่คือเรื่องราวของ3นักแข่งนะครับที่นำมาบอกนำมาเล่าแล้วก็มีหลายคนนะฮะคอยส่งใจให้กำลังอยู่คอยเชียร์มวยรองแน่นอนนะครับว่านักแข่ง MotoGP ทุกคนเนี่ยผมเข้าใจว่าฝีมือมันไม่ได้ว่ากินกันมากมายขนาดที่จะต้องสู้กันไม่ได้หรอกนะเอาจริงๆคือระหว่างที่1กับที่สุดท้ายเนี่ยมันก็ห่างกันอยู่แค่ไม่กี่วินาที ดังนั้นผมเชื่อว่าคนที่มีโอกาสได้ไปขับใน MotoGP ทุกคนน่ะมันไม่ใช่ว่าไก่กาไม่ใช่ว่าจับฉลากไปนะฮะมันอยู่ที่ว่าได้ไปอยู่กับทีมไหนได้ไปจับรถที่มันสมบูรณ์มันเพียบพร้อมไหมทีมงานมันลงตัวขนาดไหนยังไงอะไรกันบ้างเท่านั้นนะครับมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผลักดันให้นักแข่งคนนั้นๆฟอร์มจะดีขึ้นหรือจะเลวร้ายลงเนี่ยมันก็อยู่ที่องค์ประกอบด้วยไม่ใช่ว่าเราจะไปโทษนักแข่งอย่างเดียวนะฮะวันที่พวกเขาล้มพวกเขา เรียกว่าทำผลงานไม่ดีเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจก็ต้องเชียร์กันวันไหนที่พวกเขาสำเร็จก็ ต้องอยู่เคียงข้างพวกเขาในตลอดเวลานะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เวลารักเวลาชอบนักแข่งคนไหนก็อยากให้เชียร์แบบนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าเราจะเทไปเทมาตามกระแสตามอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับโอเคนะครับใครที่เป็น FC ของนักแข่ง3คนนี้เนี่ยอยากจะเพิ่มจะเสริมมีอะไรอยากจะบอกจะเล่าในสิ่งที่ผมอาจจะพูดอาจจะคุยไม่หมดก็เจอกันในเม้นต์ได้เช่นเคยนะครับปิดท้ายคลิปนะครับทุกคน MotoGP ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีนะครับงด ก็คือ MotoGP จะไปเริ่มต้นที่โบโนเซอร์กิตในสาธารณรัฐเช็กเนี่ยในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์นี้เราจะมาลุ้น World Superbike นะครับสนามที่2สนามแรกก็ต้องเรียกว่าตัวเต็งหลายคนเนี่ยทำผลงานมาได้ดีนะฮะมาสนามที่2มาดูซิว่าแชมป์เก่าอย่างโจนาธานเรียของคาวาซากิเนี่ย จะยังคงช่วงชิงความได้เปรียบจะยังคงยืนหนึ่งได้หรือไม่นะครับกับ3 race ที่จะใช้แข่งขันในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเวลาในการแข่งขันนะโปรแกรมต่างๆผมได้แปะไว้แล้วนะครับในหน้าเพจ Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์นะครับในหน้าเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ในช่องชุมชนของพวกเราเนี่ยไปดูได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ่ายทอดทาง Fox Sport SD 1 หรือว่า 2 เพราะว่าในสัปดาห์นี้มีการแข่งขัน F1 หรือว่า Formula 1 ด้วยดังนั้นก็เดี๋ยวมันใกล้เวลาจริงๆเนี่ยผมจะแปะลิงก์ให้ดูนะครับว่าไปรับชมกันสดๆได้ตอนไหนยังไงกันบ้างวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขออภัยนะครับที่เสียงฟ้าเสียงฝนแทรกเข้ามาในคลิปผมไม่มีทางเลี่ยงจริงๆนะครับจะรอให้ฝนหยุดผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องดึกดื่นกว่านี้หรือเปล่าขออภัยจากใจจริงๆนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ